Verso หัวหิน
กลัว
ถึงแล้วนะคะ Verso หัวหิน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้บีบแตรให้มีใครเห็นผมเลย
เอาเหรอ
คุยกันเพลิน
ถึงแล้วนะ ถึงแล้วนะ ถึงแล้วนะคะ
วันนี้เราจะไปดูไดโนเสาร์
โอเค เดี๋ยวพาไปดูกัน
วันนี้เราอยู่ที่
Verso หัวหิน
ไปวิ่ง เออฉันก็ว่าลี่มันจะมาถึงได้ยังไงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หลานมาต้องใส่ หลานมาต้องเป็นไดโนเสาร์ก่อน
นี่นะครับ
ไม่ต้องกลัวนี่เจ็กบอสไงครับ
บอสไงไม่ใช่ไดโนเสาร์ ใส่ชุดให้ดู
น้องชอนนี่เจ็กบอส ที่ใส่เสื้อผูกหลังนั้นพี่แยม
นี่ไงเจ็กบอสเป็นไดโนเสาร์จริงๆด้วย
นี่นะคะ ตอนไม่ต้องกลัวนี่เจ็กบอส
มันปูยังไงอะเจ็กบอส
เดี๋ยวลมมันกำลังเป่าครับ
อ๋อมันเป่าลมเดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่ชอน
2,000 years.
ไดโนเสาร์ไอ้ไดโนเสาร์ในภาพความทรงจำของน้องชอนนั่นคือไม่น่ากลัวอีกต่อไป
ลองเอามือไปอย่างไร
อันนี้คือกินพี่สาวตัวเองนะคะไดโนเสาร์เดี๋ยวเรา
ว้าวมีไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆด้วย
กลัวไหมครับ
กลัวไหมก็ไม่สัมภาษณ์กัน
กลัวกลัวอะไรอ่ะเจ็กบอสน่ะลูก นี่นี่นี่บอสคนนี้คนนี้
ไดโนเสาร์ตัว
ไดโนเสาร์คนเดียวกาด
มีใครพร้อมจะไปเล่นเรือยัง เดี๋ยวพี่ฌรจะเล่นเรือโดนัทนะ
โกลี่ไปเปลี่ยนกางเกงลูก ลากลากถือแบบขี่เบาๆไม่ล้ม น้องชอนน้องชอนถ่ายรูปหน่อยเร็วหนึ่งสองสาม เดี๋ยวขออีกรูปหนึ่งนะ หนึ่งสองสาม กลับมาแล้วนะคะ รอบแรก โกลี่โกอูและน้องชอนนะคะ น้องชอนกลัวไหมไม่กลัวค่ะ ว้าว มีคนกลับไปแล้ว
มีคนนั่งเรือโดนัทครั้งแรกครับ
เอาที่ขุดทรายมาไหมอะ
เอาที่ขุดทรายมาปะ ไม่ได้เอามา ที่รักที่รัก เอามา เอามาขึ้นไปเอาไป ที่รักขึ้นไปเอาแว่นแล้วก็เปลี่ยนชุดกันเดี๋ยวลงมาเล่นกันเราทุกคนอ่ะ
ให้ฉันขึ้นแมวแว่นนะอะไรอะไรอีก
ไม่เดี๋ยวเราไปกับเธอ
น้องชอนยิ้มหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง น้องชอนหนึ่งสองสามโอ้ยทำไมเด็กก้มหน้า น้องชอนหนึ่งสองสามแร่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 
มีอีกอันนึงที่น่าสนุกคืออะไรรู้ปะขุดหลุมแล้วเอาโกเบนใส่เข้าไปแล้วเราก็